หนังสือเรื่องยิ่งกว่าสุขเมื่อจิตเป็นอิสระ โดยดอกเตอร์สนองวรอุไร สำนักพิมพ์อัมรินทร์ รายที่สาม รายต่อไปเป็นข้าราชการรุ่นน้อง หลังจากเกษียณอายุก่อนกำหนดแล้ว ว่างๆไม่มีอะไรทำ ก็มักหาความสุขด้วยการดื่มเหล้า ดื่มเช้าดื่มเย็น ดื่มทุกวัน ก่อนเข้าพรรษาห้าวัน คิดอย่างไรไม่ทราบ ลุกขึ้นมาบอกภรรยาว่า จากนี้สามเดือนจะของดเหล้าเข้าพรรษา หลังจากลั่นวาจาแล้ว จู่ๆก็เกิดอาการเกร็งจนตาค้าง และความดันลดต่ำลงเรื่อยๆ เหมือนคนใกล้จะตายโดยไม่มีสาเหตุ เมื่อพาไปโรงพยาบาล ก็ถูกส่งเข้าห้อง ไอ ซี ยู หมดสติไปนานถึงสี่วันสี่คืน เขาเล่าว่า ขณะที่หมดสติ รู้สึกเหมือนว่ามีเขาอีกคนหนึ่งลุกออกไปจากร่างนี้ แล้วก็ได้ยินเสียงยมบาลพูดว่า ยังไม่ถึงเวลาให้กลับไปก่อน แล้วจึงสั่งให้เขาเดินกลับไปตามทางด้านขวามือ ห้ามเดินไปทางซ้าย ทางนั้นมีแต่ต้นไม้เหมือนเดินอยู่ในป่า ตลอดเวลาที่เดินไปรู้สึกกลัว ตื่นตระหนก และหวาดระแวงมาก จนเมื่อรู้สึกตัวอีกที ก็มาอยู่ที่ห้อง ไอ ซี ยู เหมือนเดิมแล้ว สิ่งที่เขาเล่าให้ฟังนี้ วิเคราะห์ดูแล้วคิดว่าป่าไม้น่าจะเป็นตัวบ่งชี้ว่า หากจิตไม่กลับมาสู่ร่างเดิม เขาน่าจะไปเกิดเป็นเดรัจฉาน แต่ด้วยกุศลจากการภาวนางดเหล้าเข้าพรรษานั้น ทำให้เวลาของชีวิตถูกยืดออกไป จึงยังไม่ตายในคราวนั้น เหตุการณ์ครั้งนี้เป็นสาเหตุให้เขาตั้งใจมั่นว่าจะเลิกดื่มเหล้าอย่างเด็ดขาด แล้วพบกันใหม่ตอนต่อไป สวัสดีค่ะ Dharma Sawaddee มูลนิธิพระพุทธสันติธรรม